各位父母您好，同学们你好，我们又见面了。上个视频你们记得职业生词和职业歌了吗？如果不会记得的话呢，同学们要努力练习啊。这个视频是什么题目呢？首先呢，老师要练习生词。 สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เราเจอกันอีกแล้วกับภาษาจีนนะคะเด็กๆ คลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปนะคะ เรื่องอาชีพคำศัพท์อาชีพและบทเพลงเกี่ยวกับอาชีพใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เรียนเรื่องอะไรนะเด็กๆดูไว้เลย คุ้นๆเหมือนเคยเรียนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตทบทวนคำศัพท์กับเด็กๆก่อนนะคะ 那我们练习生词吧。这是什么呢？อะไรคะเด็กๆ眼睛แปลว่า ตาเก่งมากค่ะอันนี้คืออะไรอะไรนะ耳朵หูถูกต้อง อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ鼻子จมูกเก่งมากเลย อันนี้คืออะไรคะ小手还是手小手还是手แปลว่าอะไรนะคะเด็กๆ มือเก่งมากเลยอะสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นคำศัพท์ใหม่ใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไร ลิ้น跟老师一起说舌头舌头ลิ้น再来一遍舌头舌头แปลว่าลิ้นเก่งมากค่ะ好谁知道眼睛的功能是什么？眼睛的功能是什么？ใครรู้บ้างคะว่าหน้าที่ของดวงตามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ มีไว้ทำอะไร มีเอาไว้ดูใช่ไหมคะดูภาษาจีนพูดว่า看看ดูทีวีภาษาจีนพูดว่า看电视看电视好再来呢谁知道耳朵的功能是什么？ใครรู้บ้างคะว่าหน้าที่ของหูมีไว้ทำอะไร มีไว้ทำอะไรนะเอาไว้ฟังสิ่งต่างๆ รอบตัวเราใช่ไหมคะเด็กๆ跟老师一起说听听แปลว่า 听แปลว่า听แปลว่าฟังเก่งมากค่ะ好再来一遍听เก่งมากค่ะ ฟังอะไรดีนะ ฟังคุณพ่อคุณแม่พูดใช่ไหมคะ听妈妈的话听妈妈的话好接下来呢这是什么鼻子鼻子แปลว่าอะไรคะจมูกจมูกมีไว้ทำอะไร มีไว้ทำอะไรคะ เอาไว้หายใจหรือว่าดมสิ่งต่างๆ รอบตัวเราใช่ไหมคะวันนี้เราซีมีตัวอย่างของราเมงมาจะเดี๋ยวเราซีจะมาดมให้เด็กๆดูนะว่ามีกลิ่นหอมไหม หอมมากเลยค่ะ ราเมงหอมมาก ดมภาษาจีนพูดว่าเหวินเหวิน好，再来一遍，大声一点นะอีกรอบนึงนะคะ เราซื้อขอเสียงดังๆเลยเหวินเก่งมากค่ะ好，接下来呢，这是什么？手手手แปลว่า มือใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูมือไว้ทำอะไร สัมผัสสิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ สัมผัสร่างกายของเรา สัมผัสศีรษะ跟老师一起说摸摸好，再来一遍摸摸สัมผัส เก่งมากค่ะ สุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วเด็กๆดูเลย这是什么นี่คืออะไรคะเด็กๆ ลิ้นใช่ไหมคะ ลิ้นภาษาจีนพูดว่า舌头舌头好，再来一遍舌头ลิ้น ลิ้นเอาไว้รับรสชาติใช่ไหมคะ รับรสชาติภาษาจีนจะพูดว่า味道味道เราซึ่งจะมีคำศัพท์ง่ายๆให้เด็กๆฝึกพูดกันนะคะคำนี้ก็คือ味道不错味道不错รสชาติไม่แย่เลย อร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาตินี้อร่อยมากๆเลย
同学们，我们复习一次吧。我们复习一次吧。好，这是什么？眼眼睛แปลว่าอะไรคะ ตา แตะไปที่ตาเลย跟老师一起说看看好，再来一遍看。好，这是什么呢？耳什么？耳什么？耳朵หู耳朵หูแปะไปเลย เห็นไหมคะ跟老师一起说听听听听แปลว่า ฟังเก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อมาเลย这是什么呢？
鼻子鼻子鼻子คืออะไรคะเด็กๆเด็กๆเห็นภาพอยู่แล้ว จมูกเก่งมากเลยค่ะ แปะไปที่จมูกของเรา จมูกไว้ทำอะไร ดม跟老师一起说闻闻闻แปลว่าดมเก่งมากค่ะ好，接下来呢，这是什么？手手还是小手？手还是小手จะพูดได้ทั้ง手ที่แปลว่ามือหรือว่า小手มือได้เหมือนกันนะคะเด็กๆแปะไปเลย มือเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ สัมผัสใช่ไหมคะ ภาษาจีนพูดว่า摸摸好，再来一遍摸เก่งมากค่ะ好，同学们最后了是什么？是什么？舌舌头舌头ลิ้น好，再来一遍最后了舌头ลิ้นเก่งมากค่ะซื้อแปะไปเลยลิ้นไว้รับรสชาติใช่ไหมคะ ภาษาจีนพูดว่า味道味道好，再来一遍味道好，同学们怎么样呢？你们记住了吗？เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆจำคำศัพท์ได้หรือยัง ถ้ายังจำไม่ได้แล้วก็เราซื้ออยากจะให้เด็กๆ ฟังหนึ่งคลิปประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ เด็กๆ จะได้จำคำศัพท์คำใหม่ๆ ที่เราซื้อสอนให้ไป好，下个视频我们见面吧ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย 再见ค่ะ。